วิธีการที่จะดึงศักยภาพสูงสุดในตัวคุณออกมา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูมะปราง Power.insideout นะคะ ช่องที่จะดึงพลังในตัวคุณออกมา อยากจะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่สำคัญมากค่ะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยพวกเราทุกคนมีพลังในการดึงศักยภาพของตัวเองออกมาได้ทุกคนค่ะ และก่อนที่เราจะเริ่มต้นกันนะคะครูอยากจะบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราทุกคนสามารถเก่งเรื่องไหนก็ได้ ไม่ใช่ว่าคุณทำอันนี้มาคุณจะไม่เก่งอันนั้น แต่ว่าคุณทุกคนมีศักยภาพที่จะดึงความเก่งในทุกด้านออกมาได้เสมอค่ะ เทคนิคแรกที่ทำให้คุณดึงศักยภาพสูงสุดในตัวคุณออกมาได้ก็คือการตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจน ว่าคุณอยากจะดึงศักยภาพทางด้านไหนออกมา เมื่อคุณมีเป้าหมายชัดเจนแล้ว คุณจะมีแรง drive และผลักดันที่มันเข้มข้นทำให้คุณเนี่ยสามารถดึงพลังที่อยู่ในตัวคุณเนี่ยออกมาได้ค่ะ แต่อีกอันนึงที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือเรื่องของระยะเวลา ได้คุณอาจจะตั้งเป้าหมายได้ แต่ถ้าคุณไม่มีระยะเวลาที่คุณตั้งไว้เลยว่าไอ้เป้าหมายที่คุณต้องการเนี่ยมันจะต้องสำเร็จลุล่วงเมื่อไหร่ คุณก็จะรู้สึกว่าโอเคไว้ทำเมื่อไหร่ก็ได้ตอนนี้ไม่เป็นไรขออยู่แบบเดิมไปก่อน ฉันไม่อยากดึงศักยภาพในตัวเองทั้งนั้นแหละ แต่คุณเชื่อไหมว่าเมื่อไหร่ที่คุณตั้งเซตแล้วว่าเนี่ยนี่คือ goal ที่ฉันต้องการจะไปถึงนะ ในวันที่เท่านี้เนี่ยคุณจะสามารถดึงศักยภาพสูงสุดในตัวเองมาได้ ไม่เชื่อคุณลองคิดถึงเวลาที่คุณค้างการบ้านคุณครู แล้วแบบว่ามี deadline ที่คุณต้องส่งอะแต่คุณยังทำไม่เสร็จ แล้วคุณก็แบบต้องรีบทุกอย่างในตัวออกมา เพื่อทำยังไงก็ได้ให้คุณส่งครูได้ทันเวลา feeling แบบนั้นเลยค่ะ ให้คุณนึกถึงตอนนั้นอะเหมือนแบบอย่างตอนเนี้ยฉันแบบรู้นะว่าฉันน่ะต้องเป็นคนที่เก่งในเรื่องเรื่องนี้ ฉันต้องมีศักยภาพในเรื่องนี้อะแต่ทุกวันนี้ที่คุณยังแบบใช้ชีวิตอยู่แบบ ไปก่อนละกันไม่เป็นไรเอาไว้พรุ่งนี้ละกันเดือนหน้าปีหน้าละกันซื้อของซื้อคอร์สไว้ค่อยเรียนละกัน อันนี้ค่ะ เพราะคุณยังไม่เห็น deadline อะค่ะว่ามันจะต้องสำเร็จเมื่อไหร่ แต่ถ้าวันนี้คุณเซตแล้วว่า อ๋อ เนี่ยฉันจะต้องไปถึงนะ ตรงเนี้ยจุดเนี้ยเมื่อวันที่เท่าไหร่ คุณจะสามารถดึงศักยภาพเหมือนที่คุณต้องส่ง deadline คุณครูหรือว่าส่ง deadline หัวหน้านั่นแหละค่ะ เหมือนกันเลยหลังจากที่คุณมีเป้าหมายชัดเจน และคุณมี deadline แล้ว สิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องของความสม่ำเสมอ คุณต้องสม่ำเสมอทำทุกวันทุกวัน ให้สิ่งที่มันเป็นเป้าหมายของคุณเนี่ยในการที่คุณจะดึงศักยภาพตัวเองออกมาเนี่ยอยู่แทรกในตารางทุกวันของคุณค่ะ ให้คุณรู้สึกว่าไอ้ที่คุณตื่นมาทุกวันเนี้ยคุณมีเป้าหมายนะเป้าหมายที่ฉันจะไปถึงไอ้วันเนี้ยที่ฉันตั้งไว้แล้วเนี่ยทำสม่ำเสมอทุกวันทุกวันเพื่อเป็นการตอกย้ำตัวเองว่าเนี่ยแหละฉันกำลังอยู่ใน way ที่จะไปถึงเป้าหมายของตัวเอง และอันนี้แหละค่ะ มันคือ progress ที่ทำให้เราสามารถดึงศักยภาพสูงสุดในตัวเองออกมา เพราะว่าเมื่อคุณฝึกมันอย่างสม่ำเสมอ คุณจะสามารถดึงสิ่งดีๆ สิ่งที่คุณเจ๋งๆเนี่ยออกมาได้แบบที่คุณไม่สามารถคาดคิดได้เลยค่ะ เพราะจริงๆเนี่ยมนุษย์ทุกคนเนี่ยมีพลังที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัว เพียงแต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะดึงมันออกมาได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม อันเนี้ยบอกเป็นความลับนะ มันคือความเชื่อค่ะ คุณเชื่อเปล่าว่าคุณเก่ง คุณเชื่อเปล่าว่าคุณมีศักยภาพ ถ้าวันนี้คุณยังตอบว่า อ๋อ ก็เป็นคนเรื่อยๆอ่ะ เป็นเป็ดทำอะไรก็ได้ เป็นคนไม่เก่งอ่ะ เป็นคนไม่ได้เรื่องคนนึง เป็นแบบ คนตอกต่อยอ่ะ ไปอยู่ไปวันๆ ถ้าคุณคิดแบบนี้ค่ะ ยังไงเรื่องของการดึงศักยภาพในตัวเองมันเป็นไปไม่ได้เลย แต่เมื่อคุณพลิกใหม่ คุณเปลี่ยนความเชื่อสิ่งที่คุณบอกกับตัวเอง self talk อันเนี้ยสำคัญที่สุด ไอ้3อย่างแรกเมื่อกี้ที่ครูบอกอ่ะ อาจจะไม่สำคัญเท่ากับความเชื่อแล้วก็ได้ เท่านี้คุณเชื่อใหม่บอกว่า ฉันเนี่ยคือคนเก่ง ฉันเนี่ยเป็นคนที่สามารถทำอะไรก็สำเร็จ ฉันเนี่ยเป็นคนที่โคตรสุดยอดเลย ฉันเกิดมาชาติเนี้ย ฉันน่ะจะเป็นคนที่ดีที่สุด เก่งที่สุดในเวอร์ชั่นที่ฉันอยากจะเป็น อันเนี้ยค่ะ คุณฟังแล้วคุณรู้สึกไง กับอีกอันหนึ่งบอกว่า อ๋อ ฉันใช้ชีวิตไปวันๆ แล้วก็ตื่นมาทำงาน หาเงินเช้า แล้วก็ ตอนเย็นก็ดูซีรีส์ ไม่รู้เหมือนกันเป้าหมายชีวิตคืออะไร เก่งเหรอ ก็ไม่เก่งอะ ใช้ชีวิตแบบเนี้ย คุณว่าแบบไหน ฟังแล้วมันสะเทือนใจคุณมากกว่ากันคะ ครูเชื่อว่าอันที่หนึ่ง ถูกไหม เวลาคุณฟังคุณแบบว่า โอ้ย ฉันจะเป็นคนที่แบบเก่ง ฉันเป็นคนแบบที่ฉันอยากจะเป็นอะ ชาตินี้เกิดมาฉันต้องเป็นให้ได้อะ คุณรู้สึกไหมว่าคุณอยากเป็น แล้ววันนี้นะคะ ครูมีเวิร์กช็อปให้พวกเราทุกคนค่ะ สำหรับคนที่อยากจะดึงศักยภาพตัวเองออกมาแบบที่คุณต้องการในเวอร์ชันที่คุณอยากจะเป็น ไม่ว่าคุณอยากจะเก่งในเรื่องไหนก็ตาม ครูมีเป็น worksheet นะคะ ที่ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถเห็นตัวเองได้ชัดเจนมากขึ้นว่าเราเนี่ยจะสามารถดึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองออกมาได้ในทิศทางไหนและยังไงบ้าง ก็สามารถ add มาได้นะคะที่ LINE แอดครูมะปราง ก็เดี๋ยวครูจะใส่ไว้ทาง description ไว้นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถทัก LINE แอดแล้วก็รับ worksheet ของครูไปได้เลยค่ะ ที่นี่นะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลย หลังจากที่คุณทำนะ อันแรกเลยก็คือการตั้งเป้าหมายชัดเจน อันที่2มี deadline อันที่3ก็คือการที่คุณทำอย่างสม่ำเสมอ และที่ครูบอกไปเป็น secret ก็คือเรื่องของความเชื่อ โอเค คุณลองมาดูซิว่าไอ้ความเชื่อไหนที่มันบล็อกฉันไว้ ความเชื่อที่บอกว่าฉันมันเป็นคนไม่เก่งเนี่ย ใครบอก มีเพื่อนบอก แม่บอก หรือสังคมบอกว่าคุณไม่เก่งหรือเปล่า และไอ้ความเชื่อบล็อกเหล่านี้มันมาจากไหน คุณลองสังเกตเด็กๆนะคะ เด็กอนุบาลตัวเล็กๆเนี่ย เขาจะไม่กลัวเลยนะคะ เขาจะทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำ เขามีความกล้าที่อยากจะกล้าทำอ่ะ แต่ว่าอะไรบางอย่างเนี่ยค่ะ บล็อกพวกเราไว้จากความเชื่อว่าเราเป็นคนเก่งเหล่านั้นค่ะ ลองคิดดูนะว่าทำไมคุณถึงมีความเชื่อว่าฉันมันเป็นคนไม่เก่ง ฉันเป็นคนไม่ได้เรื่อง เมื่อคุณตกผลึกจนคุณรู้แล้วว่าอ๋อ มันเป็นสิ่งที่สังคมบอกมันเป็นสิ่งที่ฉันเคยจำฝังใจจากสิ่งที่บางคนบอกฉันมาแล้วฉันเชื่อเก็บไว้ หรือว่ามีบางเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเกิดความเชื่อว่าอ๋อใช่ฉันคงเป็นคนไม่เก่งหรอก อันนี้ค่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องสลายบล็อกนี้ทิ้งไป และเอาก้อนบล็อกความเชื่อใหม่มาใส่ที่เดิม แปะใหม่ ติดตาประทับใหม่ว่าฉันคือคนเก่ง ฉันคือคนที่มีศักยภาพในตัวเอง และฉันก็สามารถดึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองออกมาได้ แน่นอน เป็นไง เป็นไง ฟังแล้วคิดว่าคุณจะลองไปทำกันดูไหม อันนี้ครูแนะนำนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปตกผลึกดูว่า เอ๊ะ มันมีบล็อกไหนหรอที่มันสร้างความเชื่อให้ฉันแบบเนี้ย มันกำลังทำให้ฉันติดหลุมพรางในการที่บอกตัวเองเป็นเรื่อง self-talk แบบลบๆอยู่ อยากจะบอกว่าหลายๆคนน่ะมีบล็อกนี้ แล้วก็มันทำให้คุณเนี่ยไม่ได้ไปถึงศักยภาพสูงสุดในตัวเอง หรือว่าแบบเป็น best version ของคุณน่ะ เพราะว่าคุณเอาอะไรก็ไม่รู้มาใส่หัว แล้วก็มาตีนิยามตัวเองใหม่ว่าฉันเป็นคนไม่ได้เรื่อง แต่จริงๆนะ ครูพูดจริงๆว่าทุกคนเลยอะที่ฟังคลิปนี้อยู่หรือว่าใครก็ตามบนโลกเนี้ย เป็นคนที่เก่ง ทุกคนมีคุณค่า ทุกคนมีศักยภาพอะ อยากให้แบบคนมาระลึกถึงตรงเนี้ยว่าจริงๆอะคุณอะเป็นคนที่แบบโคตรเจ๋งเลยอะ จริงๆ ทุกคนอะสามารถเก่งอะไรก็ได้ ขอให้คุณเชื่อค่ะ เชื่ออย่างเดียวว่าฉันเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีศักยภาพ และสามารถดึงอะไรออกมาใช้ก็ได้ เพียงแต่ว่ากว่าที่คุณจะไปเป็นคนที่มีศักยภาพคนนั้น คุณต้องผ่านการทำอะไรบางอย่างมาอย่างสม่ำเสมอ เป็นเหมือนส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ อย่างเช่นส่วนตัวครูอย่างเงี้ย ครูเป็นคนที่เมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่แข็งแรงในด้านการออกกำลังกาย เขาเรียกว่าแบบ โอ้โห ยิ่งการวิ่งนะอย่าพูดเลยนะ เกลียดมาก วิ่ง1นาทีคือจะตายแล้วนะคะ เพราะว่าเด็กๆมี mindset ชิปฝังมาว่า วิ่งตอนอนุบาลนะคะ ไปวิ่งวิ่งคอร์ดใช่ไหม แล้วก็แบบล้มค่ะ เหมือนวิ่งแข่งกับเพื่อน แล้วก็ล้มเอามือลูดกับคอร์ด แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะก็เชื่อเลยว่าแบบ เกลียดการวิ่ง ฉันไม่เป็นคนไม่เหมาะกับการวิ่ง ฉันเป็นคนวิ่งอ่อนวิ่งช้า ไม่ได้เรื่อง แล้วหลังจากนั้นครูก็ไม่ชอบวิ่งเลย วิชากีฬาคือแบบ ไปไกลๆเลยนะ ไม่เอา แต่ว่าพอถึงจุดๆหนึ่งอะค่ะ ที่ครูจะเปลี่ยนตัวเองอะเชื่อในศักยภาพตัวเองว่า เฮ้ย จากไอคนที่แบบวิ่ง1นาทีคือหอบจะตายแล้วนะ จะกลายเป็นคนที่วิ่ง 10 กิโลใน 1 ชั่วโมงให้ได้ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ครูอะมีเป้าหมายในการที่จะลดน้ำหนัก แล้วก็มันมีอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือเป็นกิจกรรมเก็บระยะทางบนลู่วิ่ง ซึ่งเขาบอกว่าสามารถเก็บได้วันละ 1 ชั่วโมง แล้วครูก็มานั่งคำนวณว่าถ้าจะชนะได้เนี่ยคือต้องเก็บวันละ 10 กิโล อันนี้เป็นไปได้ที่สุดคือ speed ลู่10พอเป็นไปได้ แต่ตอนนั้นน่ะเพิ่งเริ่มวิ่ง แน่นอนปีแรกครูยังไม่ชนะ แต่ปีที่2เนี่ยครูเห็นเป้าหมายแล้วว่า ปีที่2เนี่ยครูต้องชนะให้ได้ เฮ้ยแต่บอกก่อนนะ ปีแรกครูได้ที่2นะเอ้ยไม่ธรรมดาเห็นไหมเพิ่งเริ่มวิ่ง ก็ตอนช่วงนั้นก็เก็บได้แบบ 7-8 โลใน 1 ชั่วโมง ก็เปลี่ยนจากวิ่งเหนื่อยทีเหนื่อยไงเป็น 7-8 โลใน 1 ชั่วโมง เฮ้ยทำได้ทำได้ ปีที่2เลยบอกเฮ้ยไม่ยอม ปีนี้ต้องเบอร์1เท่านั้น ครูก็ซ้อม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 จนทำได้ แล้วครูก็เป็นที่1ได้ เห็นปะอันเนี้ยคือศักยภาพที่แบบ จากแบบไม่ได้เรื่องอะวิ่งแบบโห ไม่เอาเลยไม่ชอบเลยอะแต่ก็สามารถเปลี่ยนกลายเป็น สิ่งที่ครูทำในทุกวันนี้ แล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอทุกวันนี้ก็ยังติดในการที่จะตื่นมาวิ่งอยู่ ซึ่งอันนี้เหมือนแบบว่าเหมือนเป็นการเปลี่ยน pain เป็น power เหมือนกันนะ เปลี่ยนจากแบบความเจ็บปวดที่เราไม่ชอบอะกลายเป็น power เป็นพลังที่ทำให้เราแบบเป็นคนใหม่ได้ คุณฟังเรื่องเล่านี้คุณคิดยังไงมั่ง เห็นไหมเราแบบอาจจะมีความเชื่อบางอย่างที่บล็อกอยู่ว่าเอ้ย ฉันเป็นคนไม่เก่งหรอกไอ้เรื่องเนี้ย แต่ว่าความจริงแล้วอะคุณสามารถทำอะไรก็ได้ คุณเป็นใครก็ได้อะ บนโลกเนี้ย ขอให้คุณอะมีอย่างเดียวค่ะศรัทธาในตัวเอง เพราะพลังในการสร้างอยู่ในตัวคุณ ถ้าใครอยากจะรับ worksheet นะคะ ก็อย่าลืม add มาได้นะคะ ที่ LINE แอดครูมะปราง ครูส่งให้ทุกคนที่ add มาค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่า LINE แอดนี้เนี่ยครูก็จะมีคลิปวิดีโอดีๆนะคะ ที่ส่งให้พวกเราในทุกๆสัปดาห์ แล้วก็รวมถึงเวลาครูมีเรื่องคำคมดีๆ มีอะไรดีๆทำให้เราเนี่ยสามารถดึงศักยภาพในตัวเองออกมาได้ ครูก็จะส่งไปให้ที่ LINE แอดนี้ ดังนั้นเนี่ยอยากให้รู้ว่า LINE แอดนี้เนี่ยจะเป็นขุมพลังที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถเป็นคนใหม่ได้ แบบง่ายๆ สบายๆ และคุณก็สามารถเป็นคนคนนั้นได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ